สลักนูนต่ำมหาเทพ อัศจรรย์หินศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตพิจิตใจชาวโลกครับ
ทททขานรับนโยบายของนายกรัฐมนตรีครับที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวครับกินไกลโลกก๋วยเตี๋ยวแบบไหนที่โซเดียมสูง
อืม ฮะ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพี่เชนทวัฒน์สันและผมไฮสมสธรในรายการ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยครับโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังมารังฮอตจากทางรายการแบบนี้เลย
ว้าว แล้วนี่ก็คือความภาคภูมิใจของทางรายการของเรานะครับ ที่ช่วยผลักดันชุดการแสดงที่มาโชว์ในรายการของเราให้มาเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
ใช่ครับผมและแน่นอนครับจะต้องมีผู้ตัดสินนะครับและผู้ตัดสินของเราก็คืออธิการบดีครับจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทราบมาว่าวันนี้เนี่ยเป็นโชว์ที่เกี่ยวพันกับสถานที่สำคัญอายุเกือบพันปีเลยนะครับ อยากชมอยากตัดสินจัดมาเลยครับ
โอ้โห
ได้เลยครับอาจารย์ครับอ่าแต่ว่าก่อนที่จะไปดูการแสดง
ครับผม ครับ
พี่เชนครับผมมีคำถามถ้าไปจังหวัดโคราชนึกถึงอะไร
ผัดหมี่โคราชครับ
เอ้ย หิวใช่ไหม
ประมาณหนึ่งครับ
โอ้โหแต่ว่าการแสดงที่มาโชว์ในชุดนี้ของเรานะครับเกี่ยวกับถ้ำวัวแดง
ครับ ฮะทับวัวแดง
ใช่ใช่โคราชมีมีถ้ำวัวแดงด้วยซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีอายุเป็นพันปีอย่างที่อาจารย์กอบว่านะครับซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์หินน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับผม โอ้โห ครับ โอ้อยากเห็นแล้วครับ
อยากเห็นแล้วคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปดูโชว์ชุดนี้ที่มีชื่อว่านาฏเทพลีลาบูชาอุมามเหศวรในช่วง
ครับ
สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
ซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
ปรบมือครับ
โอ้โห
โอ้โหสวยงามอ่อนช้อยและดูศักดิ์สิทธิ์มาก
จริงครับ
ๆ เลยนะครับและนี่ก็โชว์นะครับนาฏเทพลีลาบูชาอุมามเหสิมเหศวรครับจากโรงเรียนเฉลียงพิทยาคมจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับน้องวิโก้ครับ น้องเต้เต้ น้องพรีม น้องโม น้องก้าวน้องปีใหม่ น้องใบหม่อน และน้องใบปอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้ยประทับใจ
บนหัวนี่หนักไหมถามจริงๆ <laughs> โอ้โห สวยงามมากๆนะครับและที่สำคัญครับ
ครับ
อาจารย์ก๊อฟครับ ขอคำคมวรรคทองเลยครับ
ประทับใจในโชว์ชุดนี้มากนะครับ ต้องขอให้คำคมวรรคทองว่า สลักนูนต่ำมหาเทพ อัศจรรย์หินศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตพิจิตใจชาวโลกครับ
ว้า
โอ้โห ปรบมือครับ
ว ขอบคุณครับอาจารย์ครับ อ่า
อ่าและแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้าเราต้องมาลุ้นกันเลยว่าจะได้สุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับไฮ
ครับ นี่แล้วก็กลั่นข้อมูลกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
กับช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์ครับ
กลับมาพบกันครับ
สักครู่เดียว
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์นะครับ และนี่คือช่วงทอล์กโชว์ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ควบคุมการแสดงนะครับครูปนัดดานะครับศรีแจ่มนะครับ แล้วก็ผู้ฝึกซ้อมการแสดงอีกสองท่านนะครับ คุณคันชิตแวดระเวและคุณทาวินประทุมนะครับ แล้วก็น้องใบปอน้องใบหม่อน ซึ่งเดี๋ยวน้องๆที่เหลือจะกลับเข้ามาร่วมกับพวกเราอีกทีตอนท้ายครับ
ช่วงหน้า ครับผม สวัสดีครับคุณครูครับ สวัสดีครับน้องๆครับอ่าแต่ว่าก่อนที่เราจะไปขยายคำคมวรรคทองครับพี่เชครับคุณครูครับ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ โอ้โห ครับ
หรือว่าไปตัดสิน
ครับ
เรามากลั่นข้อมูลกันก่อนดีกว่านะครับ
เราต้องเริ่มกันข้อมูลกันเลย
จริงครับเพราะว่าผมอยากรู้มากๆครับอาจารย์ครับว่าถ้ำวัวแดงเนี่ยคืออะไร แล้วก็ถึงได้สร้างสรรค์มาเป็นชุดการแสดงชุดนี้ครับ อาจารย์อาจารย์อาอาจารย์
ครับ อ่า
ครับผม
ตอบครับ
ครับถ้ำวัวแดงนะครับก็ในถ้ำนะครับก็จะมีรูปแกะสลักนูนต่ำครับผมอ่าในถ้ำก็จะเป็นพระอิศวรนะครับทรงตรีศูลแล้วก็พระแม่อุมานั่งข้างๆประทับหลังโคนนทินะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าข้างหลังโคนนทินะครับภาพสลักนะครับ
ครับ
ถือถ้วยพัดโบกครับแล้วก็มีพระฤาษีนะครับยืนพนมมือสามองค์ส่วนข้างหน้าโคนนทินะครับยืนมีพระฤาษีหนึ่งองค์แล้วก็
ครับ
อ่าเทวดาหนึ่งองค์ถวายความเคารพครับ
ครับ ก็เรียกว่าเอาภาพเหล่านั้นมาทำการแสดงโชว์ชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และเห็นว่าโชว์ชุดนี้ได้รับรางวัลมาด้วย
ใช่
ได้รับรางวัลอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะล่าสุดก็คือเราได้ไปแข่งศิลปะหัตถกรรมนะคะครั้งที่
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด นะคะก็ได้เป็นตัวแทนเขตเลยนะคะ
ครับ โอ
ครับ
ระดับเหรียญทองเลยนะ
้
โอ้โห
คะ
เหรียญทองเลยเหรอครับ
ค่ะเก่งค่ะเด็กๆกลุ่ม
เก๋อ ปรบ
อืม
นี้
มือครับ ปรบมือให้เลยครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
อาจารย์ครับ แล้วชุดการแสดงชุดนี้จะส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาได้ยังไงบ้างฮะ
การแสดงชุดนี้นะครับจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านการบริการชุมชน
ครับ ครับ
ครับแล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียครับ
อ่า
ผ่านการวิดีโอรูปภาพนะครับต่างๆในการช่วยกันโพสต์นะครับเป็นให้เป็นที่รู้จักเกี่ยวกับถ้ำวัวแดงมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ ครับ ครับผมและมาถึงอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนผมว่าเชื่อว่าทุกคนอยากรู้และผมเองก็อยากรู้มาก
อ่า ครับ
นั่นคือชุดที่ใส่ในการแสดงครับ
อ่า
โอ้โห สวยงามมากๆเชิญครับ
เชิญเชิญเชิญน้องมา
เชิญเลยครับเดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยอธิบายถึงชุดหน่อยนะครับ
ยืนอยู่ตรง อ่า ความสวยงามความอลังการนะครับพี่เจเนาะ
อ่าเชิญเลยครับ
ครับสำหรับชุดนะครับอ่าศีรษะเลยของตัวผู้หญิงนะครับจะเลียนแบบภาพจำหลักในถ้ำวัวแดงเลย
ครับ
ครับผมซึ่งจะมีเอ่อผมเป็นเปลวขึ้น
ครับผม
นะครับในยุคบาปวนนะครับแล้วก็ส่วนพวงมะลินะครับดอกพุธที่ห้อยเป็นสังวาลแล้วก็ข้อมือต้นแขนนะครับ
ครับ
อ่าแสดงถึงความเคารพบูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้ำวัวแดงครับ
ครับ
ครับ
แล้วชุดที่ทั้งตัวพระแล้วก็ตัวนางที่ใส่
โอ้สวย
เลียนแบบจากภาพจำหลักพี่ไม้ครับจากปราสาทหินพิมายเลยครับ
อืมสวยมาก
อืม
ๆ เลยนะครับอ่าขอบคุณน้อง ๆ มากครับอ่าเชิญน้องกลับมานั่งที่เก้าอี้ได้เลยเดี๋ยวขอถามความรู้สึก
เชิญครับ เชิญน้องใบปอ อ่าใช่
เรามาคุยกันหน่อยอ่าถามก่อนเลย รู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็นส่วนหนึ่งของโชว์ชุดนี้
รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงโชว์ชุดนี้ค่ะ ได้เผยแพร่ประวัติถ้ำวัวแดงค่ะ
อ่า นี่ก็คือน้องใบหม่อนอ่า
อืม น้องใบหมอน อ่ะแล้วทั้งน้องใบปอล่ะคะ รู้สึกยังไงที่มาโชว์ในรายการของเราในวันนี้บ้าง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ และรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนมาโชว์ในการแสดงชุดนี้ค่ะ
อืม แต่น้องๆเก่งมากๆนะครับ
อืมขอบ เก่งมาก ๆ ครับคำถามสุดท้ายครับ อันนี้ต้องถามจริง ๆ เลย การแสดงโชว์ชุดนี้จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ได้ยังไงครับ
ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นนะคะในส่วนการแสดงชุดนี้เราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัดเราก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับ ครับ
อืม
ท่านได้ให้งบประมาณมาและร่วมกับหน่วยงานในชุมชนนะคะเพื่อสร้างเป็นโปรเจกต์และจะทำสถานที่แห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คและแหล่งท่องเที่ยวต่อไปสำหรับผู้ที่ชื่นชมโบราณสถาน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะประมาณ
โอเค
สุดยอด
นี้ค่ะ
ครับ
มากๆเลยครับ เรากลั่นข้อมูลกันเสร็จเรียบร้อยแล้วผมว่าข้อมูลอันเนี้ยอาจารย์ก๊อฟหนักใจแน่นอนอาจารย์ก๊อฟอาจารย์ก๊อฟครับ
ใช่ครับ อ่า
ช่วยขยายคำคมวรรคทองครับ สลักนูนต่ำมหาเทพ อัศจรรย์หินศักดิ์สิทธิ์ พิจิตพิชิตใจชาวโลกครับ แล้วก็พร้อมตัดสินได้เลยครับ อาจารย์ครับ
ครับ โอ้โห
ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ถ้ำวัวแดงนั้นถือเป็นโบราณสถานที่สำคัญครับและในถ้ำวัวแดงนั้นมี ภาพสลักนูนต่ำ ซึ่งมีอายุถึงประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ปีนะครับข้อมูลนี้กรมศิลปากรบอกว่า ภาพสลักของมหาเทพคือพระศิวะ กับเทวีของพระศิวะคือพระอุมาที่ นั่งอยู่บนหลังโคนนทินะครับเป็นภาพที่หาไม่ได้นะครับง่ายนักในประเทศไทยเพราะว่าภาพของพระศิวะกับพระอุมานั้นโดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นภาพที่เป็นรูปปั้น แต่นี่คือภาพของการสลักครับนูนต่ำซึ่งแน่นอนนะครับว่าตรงจุดนี้ถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นครับก็คือว่าเป็นเรื่องของดินแดนที่มีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด ครับ แล้วก็เป็นอารยธรรมเขมรโบราณนะครับที่นับถือศาสนาฮินดู ซึ่งต้องบอกว่า ภาพตรงนี้นั้นเปรียบเสมือนกับภาพที่เป็นประวัติศาสตร์สำคัญของโลกก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญครับโบราณสถานที่มีอายุเกือบพันปีขนาดนี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองโคราชตำบลเฉลียงนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นการส่งเสริม ภาพของการท่องเที่ยวของเมืองโคราชจะนำเงินตราต่างประเทศเสริมเข้ามาที่ปีละประมาณ สองหมื่น กว่าล้านให้ยิ่งใหญ่ขึ้นการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงบูชามหาเทพและเป็นการแสดงที่อยู่คู่เมืองคู่ถ้ำวัวแดงและทุกครั้งการตัดสินนั้นจะนึกถึงการเล่าเรื่องและความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่นดังนั้นโชว์ชุดนี้ขอตัดสินว่า ได้
ได้เลยครับ
เออเอาได้อะไรครับได้อะไรครับลุ้นครับ
ลุ้นครับลุ้นครับ ว้าว
จะได้สุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ เอาแล้วเอาแล้ว
อ่า
เออตื่นเต้นแทน
ได้เลยครับ
เออได้อะไรครับได้อะไรครับ
สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆครับ
สุดปังพลังฮอตครับโอ้โห สุดยอดมากๆครับเดี๋ยวเชิญน้องๆที่เหลือมาร่วมกันตรงนี้เลยครับ
เชิญน้องๆเข้ามาเลยครับ อ่า
อ่าก็ได้สุดปังพลังฮอตไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะต้องกลับมาติดตามกันครับ News Update แล้วก็รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาผมขอมอบให้ก่อนเลยครับสุดปังพลังฮอตครับผม
ครับ นี่
เอ
และเป็นที่แน่นอนนะครับกับโชว์ชุดนี้ครับนาฏเทพลีลาบูชาอุมามเหศวรนะครับจากโรงเรียนเฉลียงพิทยาคมจังหวัดนครราชสีมานะครับรับไปเลยครับเต็มๆครับ
อ
สุดปังพลังฮอต
สุดปังพลัง ฮอต โอ
เย้
สุดยอดครับ
้
ดีใจด้วยครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ครับ และนี่คือช่วง News Update ครับ เราไปอัปเดตข่าวแรกกันเลยดีกว่า เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวครับผม
ครับ
นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ครับ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ เปิดเผยว่าททท.ขานรับนโยบายของนายกรัฐมนตรีครับ ที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวครับ Tourism Hub นะครับ ได้เชิญสายการบินพันธมิตรครับไม่น้อยกว่า สิบห้า สายการบินเส้นทางละ สิบสองถึงสิบห้า รายมาประเทศไทย ระหว่างวันที่ สองถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อร่วมงานครับ Air Amazing Thailand The Amazing Airline Fam Trip นะครับ เพื่อนำไปสู่การเปิดเส้นทางสายการบินขยายจำนวนเที่ยวบินครับ เข้าสู่จุดหมายปลายทางเมืองหลักและเมืองรองในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น เพื่อสร้างโอกาสในการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวครับ หลังจากช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยได้ส่งผลกระทบต่อการหยุดชะงักของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะสายการบินครับ ซึ่งททท.คาดหวังว่าการจัดงานครั้งนี้จะส่งเสริมให้เกิดการเพิ่มเส้นทางบินสู่จุดหมายปลายทางเมืองหลักและเมืองรองตลอดจนช่วยเหลือ และอำนวยความสะดวกครับสายการบินเช่นการจัดสรรช่วงเวลาการบิน การผ่อนปรนด้านสิทธิการบินเพื่อประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวและขยายจำนวนเที่ยวบิน เป็นโอกาสครับที่จะได้นำเสนอศักยภาพในการจัดการสนามบินและโอกาสทางการตลาดแต่ละพื้นที่และกิจกรรมอื่นๆอีกเกี่ยวกับการบินที่เกี่ยวข้องครับผม
โอ้
นั่นคือเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ครับผม การท่องเที่ยวมาถึงของผมบ้าง
ครับ
สายดื่มนมครับผม
ดื่มนมครับ
อ่าตอนนี้ร้านค้าเขาจ่อครับ ขึ้นราคานมกล่องครับผมเพราะว่าหลังจากกรมการค้าภายในครับ
ครับผม
ไฟเขียวครับ อนุมัตินะครับ ให้ผู้ผลิตเนี่ยขึ้น ห้าสิบ สตางค์เลยครับ
อือหือ
วันนี้นะฮะผู้สื่อข่าวครับสำรวจร้านโชห่วย แล้วก็ร้านค้าปลีกนะครับ พบว่านมกล่องเนี่ยพาสเจอไรส์นมสเตอริไลซ์นะครับ แล้วก็นม ยู เอส ที เนี่ยที่วางจำหน่ายปัจจุบันยังไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะครับ ตามที่กรมการค้าภายในไฟเขียวให้ผู้ผลิตนมกล่องเนี่ยกว่า สิบ ยี่ห้อ เนื่องจากภายในร้านยังมีสต็อกเก่าค้างอยู่ ผู้ประกอบการร้านโชห่วยยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนมกล่องบางยี่ห้อทยอยปรับราคาขึ้นแล้ว
ครับ
จากที่เคยรับมาลังละ สามร้อยยี่สิบ บาท ปัจจุบันรับซื้อด้วยต้นทุนลังละ สามร้อยหกสิบ บาทแล้ว หลังหลังจากตอนนี้นะครับ ดูทิศทางของราคาใหม่จากต้นทุนไม่สูงมากก็จะขายราคาเดิมครับ แล้วก็ขณะที่ผู้บริโภคผู้บริโภคครับคนหนึ่งกล่าวว่าแม้นมกล่องจะปรับราคาเพียงกล่องละ ห้าสิบ สตางค์ก็ถือว่ายอมรับได้ ถ้าหากซื้อว่าในปริมาณที่น้อยนะครับ แต่ถ้าหากซื้อในปริมาณที่มากขึ้นกระทบต่อกำลังซื้อแน่นอน ควรแก้ไขที่ต้นทางครับ ไม่ใช่แก้ไขที่ปลายทาง ไม่ใช่ยอมรับราคาสินค้าและผลักดันภาระให้ผู้บริโภคครับ
ครับ
ทางด้านร้อยตรีจักรายอดมณีครับรองอธิการบดีการค้าภายในครับ เปิดเผยว่ารองท่านได้กล่าวอีกว่านะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ชนิดนมอื่นๆเนี่ยเช่นนมเปรี้ยวนมโยเกิร์ตเนี่ยถือเป็นสินค้าทางเลือกครับ
ครับ
สามารถพิจารณาปรับราคาขึ้นได้ตามที่ต้นทุนที่แท้จริงนะครับเพราะว่า
ครับ
ตามต้นทุนน้ำน้ำนมดิบเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ นอกจากนี้ทีมข่าวก็ได้สำรวจราคานมกล่องตามห้างสรรพ
อ่า อ่า
สรรพสินค้าขึ้นด้วยครับ
ครับผมนั่นก็คือเรื่องของ News Update ของเราในวันนี้แต่แน่นอนครับช่วงหน้าที่เราจะคุยกันต่อเนื่องเลยเรื่องรักสุขภาพ
ครับ อ่า
อันนี้เป็นเรื่องอะไรครับวันนี้
เรื่องเรื่องเกี่ยวกับวันนี้นะครับ เกี่ยวกับว่าไกลโลกไกลเขาเรียกว่าโซเดียม
ครับ
อ่าเพราะว่าโซเดียมของเราทุกวันนี้เราก็กินกันเยอะนะฮะ
อ่า ใช่ครับเราไปคุยกันต่อเลยดีกว่าครับกับช่วงรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
ครับผม สามร้อยหกสิบองศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
อ่ากลับมาในช่วงนี้ครับช่วงรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาเรามาคุยกันเลยดีกว่าครับกับเรื่องกินไกล
สามร้อยหกสิบองศา
โรคกินไกลโรคก๋วยเตี๋ยวแบบไหนที่โซเดียมสูง
อืม ฮะ
อันแรกเลยที่พี่ต้องถามครับใกล้มื้อเที่ยงแล้วหิวยัง
หิวมากและที่สำคัญคือเนี่ยพี่ๆตากล้องก็หิวเหมือนกันดูยกมือกันหมดเลยฮะ
อ่ะ เนี่ยเนี่ยหิวแน่นอนครับแต่ละคนอ่่า
อาแต่ว่าเมนูเที่ยงๆอย่างเงี้ยผมว่าเมนูที่นิยมที่สุดก็คือก๋วยเตี๋ยวแหละ
ใช่พี่ก็ชอบกินนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันหากินง่ายแล้วก็กินที่ไหนก็ได้แล้วอย่างอย่างไฮชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
จริงครับ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับเพราะว่าชื่อร้านผมขายครับพี่
อ่ะอันนี้อันนี้โฆษณาร้านตัวเองหรือเปล่า
<laughs> นิดนึงนิดนึงขอบคุณนะครับคุณผู้ชมครับ
เออต้องนั่นต้องถามเลยว่าปกติแล้วอ่ะซุปก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอ่ะเป็นยังไงใส่เกลือหรือว่าใส่โซเดียมมากขนาดไหน
อืมเอาจริงๆร้านของผมเป็นสูตรที่แบบว่าออร์แกนิกมากๆคือเราก็ใช้กระดูกหมูตุ๋นจนเปื่อยแล้วก็ใช้ไข่ของกระดูกเนี่ยเป็นน้ำซุปอีกทีหนึ่งครับ
อืม ครับ ครับ ดีเลยครับเพราะว่าผมมีข้อแนะนำมาแนะนำนะครับในการบริโภคโซเดียมในแต่ละวันเนี่ยเราควรบริโภคไม่เกินนะครับไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมซึ่งถ้าทำอาหารเองทานเองที่บ้านเนี่ยแน่นอนเราสามารถที่จะเลือกวัตถุดิบ
อืม จริงครับ
เลือกว่าเราจะกินแบบไหนทำแบบไหนแล้วก็สามารถควบคุมโซเดียมได้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครควบคุมไม่ได้นะครับผมแนะนำเรื่องเอ่อเราสามารถลดปริมาณเครื่องปรุงลงไม่ต้องไปปรุงเยอะมากอ่าครับผม
ครับ ใช่ครับ ใช่แต่ทีนี้ผมจะบอกถึงข้อมูลตัวอย่างนะครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแบบไหนมีปริมาณโซเดียมแบบใดบ้างนะครับอย่างเช่นบะหมี่หมูแดงครับหนึ่งชามนะครับมีโซเดียมหกร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมเลยทีเดียวนะครับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูหมูแห้งอย่างเงี้ยครับมีโซเดียมเจ็ดร้อยมิลลิกรัมเลยนะครับอย่างเช่นสายเนื้อลูกชิ้นเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยครับมีโซเดียมถึงแปดร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเลยครับ
ครับ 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 ใส่เนื้อ ครับ อ่ามาถึงอีกอันหนึ่งนะครับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่น้ำเย็นตาโฟนะครับมีโซเดียมถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบหก มิลลิกรัมนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาครับก็มีโซเดียมถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด มิลลิกรัมและอันสุดท้ายนะครับเส้นเล็กน้ำตกหมูโอ้โหอันนี้เยอะมากเลยนะครับหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก
อืม
มิลลิกรัมสำหรับโซเดียมครับโอ้โห
คือตัวเลขนี่น่าตกใจมากๆนะครับแต่เอาจริงๆมันขึ้นอยู่กับตัวเราครับว่าเราจะจัดอาหารหมวดหมู่เนี่ยในแต่ละวันยังไงบ้างนะครับ
น่าตกใจ ใช่ครับ ครับผมตัวเลขที่เราบอกไปเนี่ยคืออย่าเพิ่งไปตกใจนะครับเพราะว่าตัวเลขเหล่านั้น
ใช่
สำหรับคนที่กินแต่ก๋วยเตี๋ยวคือไม่กินอย่างอื่นเลยซึ่งจริงแล้วปกติคนเรามันก็ต้องกินอย่างอื่นด้วยใช่ไหม
อืม จริง บริโภคอย่างอื่นบ้าง
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจไปนะครับก็พยายามเลือกกินหน่อย
ครับ เลือกกินหน่อยแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพทางเราแล้วก็ผู้บริโภคด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคณะกรรมการก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
ครับ
ได้ลดปริมาณโซเดียมเนี่ยจริง
ครับผม
ๆ แล้วอยากให้ท่านอธิการบดีควบคุมโรคได้ kick off โครงการก๋วยเตี๋ยวดีต่อไตแล้วด้วยที่จังหวัดอุดรธานีครับผม
ครับซึ่งตอนนี้มี สิบสี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าร่วมเพื่อสร้างกระแสส่งเสริมสุขภาพลดการบริโภคเกลือและโซเดียมให้ผู้ประกอบการสามารถปรับสูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวให้มีปริมาณโซเดียมไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานได้ครับ
ใช่ครับ ถ้าทุกร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับทั้งประเทศนะครับช่วยกันห่วงใยสุขภาพลูกค้าเป็นส่วนที่จะช่วยลดความเสี่ยงโรคไตของคนไทยได้มากทีเดียวเลยครับ
ครับผมมานั่นก็คือเรื่องของรักสุขภาพ
ครับ
สามร้อยหกสิบ องศาของเราในวันนี้และแน่นอนก่อนปิดโชว์นะครับเราอยู่ร่วมกับโชว์ครับนาฏเทพลีลาบูชาอุมามเหศวรจากโรงเรียนเฉลียงพิทยาคมจังหวัดนครราชสีมาซึ่งวันนี้ได้สุดปังพลังฮอตไปด้วยนะฮะ
ครับ จริงครับผม
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาทำกันตอนท้ายอีกทีนึงนะครับแต่ว่าวันนี้ทางรายการของเรานะครับสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ครับกลับมาพบกันใหม่ได้ครับทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับเวลา
ใช่ครับ
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับทางช่องเก้าครับกฎหมายเลข
สามสิบครับอ่า
ครับผมและกลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการ
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีคร
นิวโชว์ สวัสดีครัับ
บโอ้สุดยอดมากนะครับวันนี้ทุกคนปรบมือ
สุดปังพลังฮอตนะฮะ
ปรบมือครับปรบมือ ดีใจด้วยครับดีใจด้วยดีใจด้วย